ฮัลโหลทุกคนกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านกันด้วยละกันนะครับผมอยู่ช่อง AHLEX นะอยู่ในเกม Infestation SEA หรือ WarZ ของเราอีกเช่นเคยครับผมทุกคนก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับล่าบอสด้วยปืน AKM สกินอินทรีทองนั่นเองนะครับผมทุกคนแต่ผมว่าของ AKM นี่สวยอยู่นะเนี่ยเห็นเป็นรูปหน้าเอ่ออินทรีด้วยนะแต่ พี เค เอ็ม เดี๋ยวดูนะอ้าว พี เค เอ็ม ก็เห็นเหรอ แต่ผมว่า AKM มันสวยกว่าเออ พี เค เอ็ม มันดูธรรมดามันมีแค่ลายตรงเนี้ยแต่ AKM เนี่ยดูลวดลายมันมีทั้งท้ายปืนปลายปืนด้วยนะครับ ดูเท่กว่า สกินอินซีนี่ผมรีวิวไปแล้วสองปืนนะก็คือ เอ เค เจ็ดสิบสี่ เอ็ม นะครับแล้วก็ พี เค เอ็ม อันนี้เป็นกระบอกที่สามนะครับก็คือ AKM นะครับทุกคนก็ผมเตรียมแม็ก พี เค เอ็ม ไปยิงบอสด้วยนะเพราะว่าแม็ก AKM ผมเหลือแค่นี้สิบห้าแม็กนะครับในคลังหมดแล้วนะเอาไปยิงบอสหมดแล้วอ่ะเดี๋ยวมาดูกันทุกคนว่าวันนี้เราจะได้อะไรมาบ้างเป็นเมืองแคมโพสนะทุกคนน่าจะยิงได้ประมาณเกือบยี่สิบตัวนะครับไปครับเดี๋ยวเราไปลุยกันเลยเออคลิปที่แล้วใครยังไม่ดูเมืองนอราดไปดูนะเออได้ของแบบสถิติใหม่เลยนะน่ะฟาร์มาร์กับ คิว วี แซด เลยนะออกจากบอสอะยังไม่ดูไปดูได้นะของโคตรดีมาดูกันว่าคลิปนี้เราจะได้ของที่ดีกว่านั้นหรือไม่นะครับหรือว่ากากกว่าเดิมไปโอเคมาทุกคนตัวแรกเลือดไม่เด้งอีกแล้วตัวแรกเลือดไม่เด้งช้านะไม่ใช่อะไรทุกคนขอโทษขออภัยด้วยครับอุ้ยมีคนเข้ามาอยู่นี่ปะเนี่ยอย่านะโอเคชวนตีมาขอบคุณว่าผมเข้าไปเซิร์ฟเมื่อกี้มันไม่มีบอสนะยังมีคนฟาร์มเมืองนี้อยู่โอเคเลือดมาแล้วไม่ค่อยชอบปืนที่ยิงได้ทีละนัดเหี้ยพังไวมากเอาตายได้ดอลลาร์แต่พอดูกด C ดูมันมันไม่เห็นเนาะเพราะว่ามันเป็นด้านตรงอะถ้าดูแบบแนวด้านข้างมันน่าจะเห็นอยู่ว่าเป็นรูปอินทรีนะครับอ่ะทุกคนเดี๋ยวไปดูตัวต่อไปกันเลยครับเดี๋ยวฟาร์มต่อยาวๆครับผมจะไม่ได้พูดแล้วเหมือนเดิมอ่ะเดี๋ยวไปซื้อพรีเมียมด้วยเช่าพรีเมียมด้วยค่อยได้ตังค์เยอะหน่อยช่วงนี้ฟาร์มบ่อยอยู่นะครับไป โอเคครับผมทุกคนก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมอู้ใช้เวลาแป๊บเดียวนะชั่วโมงเดียวนะทุกคน <chuckles> หนึ่งเลยคือไวก็คือจุดเกิดมันใกล้บอสนะครับสองหลังๆมาเนี่ยช่วงประมาณตัวที่หกตัวที่เจ็ดเนี่ยมันเจอบอสติดกันเลยนะครับไม่ได้ย้ายเซิร์ฟนานเลยเจอติดเลยย้ายปุ๊บเจอเลยนะครับ แต่ ผมเคืองมาก ไอสัตว์ยิงบอสเสร็จหลุด ยิงบอสเสร็จหลุด ช่วงประมาณตัวที่สิบกว่า ตัวที่สิบอะ สิบไปถึงตัว ตัวสุดท้ายเลยอะ ยิงบอสเสร็จดิสออกมาหลุด ยิงบอสเสร็จดิสมาหลุด ก็คือผมงง ทำไมเมื่อก่อนมันไม่เป็น ก็คือหลุดแบบไม่มีอะไรเลยนะ ก็คือแบบเกมเด้งหายออกไปเฉยๆเนี่ย ไม่ได้ขึ้น error อะไรเลยนะทุกคน ใครมีวิธีแก้บอกผมหน่อย เป็นมาสักพักแล้วนะ แต่ว่ามันไม่ได้เป็นบ่อยเหมือนวันนี้ แต่วันนี้เป็นบ่อยมาก เพราะว่าเมื่อก่อนน่าจะเป็นเพราะว่าผมปรับภาพด้วย อาจจะเป็นเพราะเน็ตด้วย เพราะว่าเมื่อก่อนผมปรับภาพ very low นะครับ วันนี้อยากลองปรับภาพเป็น low เฉยๆดู เพราะว่ามันจะได้เห็นสกินปืนสวยๆ แต่สรุปแม่งเด้งบ่อยกว่าเดิมอีกนะครับ ปกติเนี่ยจะเด้งอยู่ประมาณ สองสาม ครั้งต่อคลิป แต่วันเนี้ยเด้งไป หกเจ็ด รอบอะ ก็คือมันเด้งหายไปเฉยๆอะ อ่ะ ใครรู้คอมเมนต์บอกผมหน่อยแล้วกันนะครับผม วิธีแก้ พร้อมวิธีแก้เลย หรือว่าเป็นที่เน็ต หรือว่าเป็นที่โน้ตบุ๊กนะครับผม ซึ่งถ้าเป็นที่โน้ตบุ๊กแล้วทำไมเมื่อก่อนมันไม่เด้งไม่หลุด เพราะว่าเมื่อก่อนผมก็ปรับภาพ low เฉยๆนะ ทำคลิปอะ ที่ช่วงประมาณ สี่ห้า คลิปที่แล้วที่ผมปรับเป็น very low เพราะว่ามันดูสบายตาแล้วก็ลื่นกว่า low มากๆนะครับ ก็เลยปรับเป็น very low เฉยๆ แต่เมื่อก่อนผมก็ใช้ low นะ ทำคลิปอะ มันก็ไม่หลุดไม่เด้งแบบนี้นะ ผมก็เลยงงว่ามันเกิดอะไรขึ้น มันกิน เอฟ พี เอส เพิ่มเหรอหรือยังไง หรือว่าเน็ตผมช้า อันนี้ไม่แน่ใจไม่รู้นะครับทุกคน อ่ะ มาสรุปของเรากันต่อครับ ก็ที่ได้มาวันนี้นะ ผมได้ปืนมาทั้งหมด แปด กระบอกเองนะครับผม อีกประมาณ สิบ ตัวน่าจะได้ดอลลาร์ ดอลลาร์จาก แสนเก้า เป็น สองแสนหนึ่ง ได้มา สามหมื่น นะ ดอลลาร์ ฮันนี่มาตัวที่สองเลยนะทุกคน มาอย่างไว โคตรเอาเรื่อง ก็ตามนี้แล้วกันนะครับผม AKM สกินอินซี อาจจะรีวิวน้อยไปหน่อย สาม ตัวเองนะครับ สามสี่ ตัวประมาณนั้น เพราะว่า แม็กน้อยนะครับ ผมเอาไปยิงบอสตอนคลิป แอล เอส อะ สี่สิบห้าสิบ แม็กอะ เอาไปยิงหมดเลย ก็เลยไม่เหลือนะครับทุกคน อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะผม สำหรับคลิปนี้ก็ถือว่าโอเคไม่แย่มากนะครับ เพราะว่าผมเติมพรีเมียม เพราะว่าเวลาได้ตังค์เนี่ยมันดีกว่าได้ C Max นะครับ C Max เขารับกันแค่ สองพันสองร้อย เองมั้งตอนเนี้ย แต่เวลายิงบอสมันได้ลุ้นครับ บางทีก็น้อยสุดที่ได้นะ สองพันหนึ่งร้อย นะครับ เยอะสุดคือ สามพันหนึ่งร้อย สามพันหนึ่งร้อย เพราะว่ามันถ้าได้ดอนอะ เวลามีพรีเมียมอะ มันคุ้มกว่าได้ C Max ครับทุกคน อ่ะ ฝากด้วยแล้วกันนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วย แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการชมคลิปต่อๆไปนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ฝากเพียงเท่านี้ครับ เจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย จุ๊บ ไปแล้ว